หนึ่งในคู่ที่แฟนๆ ต้องจับตามองอย่างยิ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายคงจะหนีไม่พ้นปารีสแซงต์แชร์แมงประทะหงแดงลิเวอร์พูลเพราะว่านี่เป็นคู่ที่มันสมน้ำสมเนื้อมากที่สุดในรอบนี้โดยเฉพาะผลงานเกมรุกที่ร้อนแรงเกินห้ามใจต่อให้ลิเวอร์พูลจะจบรอบ league stage ด้วยการเป็นจ่าฝูงอันดับหนึ่งก็จริงครับแต่เส้นทางที่พวกเขาต้องเจอเนี่ยไม่ได้ดูได้เปรียบหรือสบายกว่าทีมอันดับล่างๆเลยครับยิ่งการมาเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงที่ยังไร้พ่ายในลีกอะไรอะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นดังนั้นเพื่อนๆหลายคนครับได้เห็นฟอร์มและผลงานของหงแดงไปแล้ววันนี้เราจะพาไปดูปารีสกันว่าพวกเขามีทีเด็ดอะไรผลงานแบบไหนใช้แท็กติกอะไรและมีสิ่งใดที่ต้องจับตา HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ เริ่มกันที่การทำทีมของหลุยเอนริเก้ยอดเยี่ยมก่อนเลยครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าปารีสในยุคของหลุยเอนริเก้เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีเอ็มบัปเป้แต่ทำผลงานได้ดีกว่าเดิมครับเพราะว่าหากเรามาเทียบกันที่ 24 นัดเท่ากันครับซีซั่นนี้ปารีสทำแต้มได้เยอะกว่าเล็กน้อยที่ 62 คะแนนและมาจนถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกแบบชัวร์ๆแล้วด้วยเพราะว่าทิ้งห่างมาร์กเซยไป 13 แต้มและที่สำคัญครับปีนี้ปารีสยังไร้พ่ายในลีกและก็เป็นสโมสรเดียวจาก 5 ลีกใหญ่ยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครในลีกครับเอนริเก้ทำทีมปารีสเล่นในระบบ 4-3-3 แต่ 4-3-3 ของเอนริเก้เป็น 4-3-3 ที่ไม่ตายตัวครับเพราะมันมีความยืดหยุ่นแบบสุดๆโดยเฉพาะระบบการนำเดมเบเล่มายืนเป็น false nine ไอ้ตรงนี้แหละครับทำผลงานได้เปรี้ยงปร้างแบบไม่น่าเชื่อและก็ยังสามารถฉีกไปเล่นในตำแหน่งถนัดในฝั่งริมเส้นฝั่งขวาได้อีกด้วยครับอย่างในเกมปารีสที่ตบโมนาโกไป 4-1 ครับนัดนั้นเดมเบเล่กดไป 2 เม็ดประตูแรกเนี่ยรับบอลตรงริมเส้นฝั่งขวาและก็กระชากตัดเข้าในยิงเสียบมุมส่วนลูก 2 ก็ไปรอ tap in อยู่ในกรอบ6หลาเรียกได้ว่าเดมเบเล่มีอิสระเรื่องเกมรุกมากๆในยุคของเอนริเก้และมันแหละครับแสดงให้เห็นว่าปารีสมีการเข้าทำอันหลากหลายทั้งการเจาะตรงกลางก็ได้เน้นเกมริมเส้นก็ได้หรือจะเปิดแบบ Early Cross ก็ได้ทีมของเอนริเก้ให้ความสำคัญกับการครองบอลมากครับโดยทีมของเขานะฮะจะพยายามควบคุมจังหวะเกมและก็สร้างสรรค์โอกาสจากการผ่านบอลที่แม่นยำครับเรื่องการโจมตีก็เน้นการโจมตีจากด้านข้างครับปีกที่รวดเร็วและฟูลแบ็กที่สนับสนุนการบุกแบบนี้รับประกันเลยว่าปารีสอันตรายแน่นอนส่วนกองกลางครับ3คนก็จะมีบทบาทในการเชื่อมเกมระหว่างแนวรับและแนวรุกรวมไปถึงการตัดบอลและการเริ่มโจมตีใหม่แนวรับนี่ก็ใช้การยืนแบบ high line เพื่อกดดันคู่ต่อสู้นะครับใช้ความเร็วความเข้าใจและก็สร้างเกมรุกอย่างต่อเนื่องซึ่งทั้งหมดนี้ครับเอนริเก้มีอาวุธให้เลือกใช้งานสนุกมือทั้งการไปคว้าตัว wonderkid อย่างเดซีเร่ดูเอมาจากร้าน 60 ล้านยูโรรวมไปถึงควิชาสควาราสเคเลียโอ้ยชื่ออ่านยากเหลือเกินเอาเป็นว่าเอาควิชาเนี่ยมา 70 ล้านยูโรจากนาโปลีรวมไปถึงการมีแบสลีย์บาโคล่าเด็กนรกแตกอีคังอินอะไหล่ชั้นยอดจากเกาหลีใต้หรือจะเปลี่ยนไปใช้บริการกอนซาโลรามอสหน้าเป้าอาชีพก็มีครับคุณลองเดาดูสิว่าพวกตัวจี๊ดๆความไวสูงจะปั่นป่วนพวกเทรนได้ดีมากแค่ไหน และนี่แหละครับที่ทำสาเหตุให้ปารีสมีเกมรุกที่สุดตีนที่สุดทีมหนึ่งของยุโรปโดย 10 นัดหลังสุดครับพี่แกกดไป 40 ประตู เรียกว่าเกมรุกเนี่ยไม่แพ้ลิเวอร์พูลแน่นอน พวกเขายิงในเกมลีกเท่ากันที่ 66 ประตูไปครับ เรื่องดาวซัลโวของทีมแม้ว่าปารีสจะเสียเอ็มบัปเป้ไปแต่ตอนนี้พวกเขาได้ถือกำเนิดดาวยิงคนใหม่แต่หน้าเก่า นั่นก็คือเจ้าชายดาวเตะอีสปอร์ตอุสมานเดมเบเล่เพราะว่าณตอนนี้เขาเป็นดาวซัลโวประจำทีมปารีสแบบไม่มีอาการบาดเจ็บมาก่อกวนแล้วครับณวันนี้เดมเบเล่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้นำเป็นดาวซัลโวของลีกเอิงด้วยการกดไป 18 ประตูจากการลงเล่น 22 นัด ปี 2025 เนี่ยพี่แกกดไปคนเดียว 18 ประตูจาก 14 นัดในทุกรายการ เรียกว่าตอนนี้น้องเล่ยิงแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรมและด้วยฟอร์มของเดมเบเล่มันกำลังแล่นฉิวแบบนี้ครับบอกเลยว่ามันแล่นฉิวเหมือนได้ขับ Hilux Revo Prerunner สบายสบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าแน่ขายของ และที่สำคัญครับหากเป็นผลงานยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องบอกว่าเดมเบเล่ผลงานร้อนแรงเกินห้ามใจ 8 นัดที่ผ่านมากดไป 6 ประตูหนึ่งในนั้นครับคือการซัดใส่นัดชนะแมนซิตี้ไป 4-2 แน่นอนว่าด้วยผลงานห้าวเป้งแบบนี้เดมเบเล่ก็เลยส่งคำเตือนไปถึงทีมหงแดงเป็นการเรียกน้ำจิ้มซะหน่อยว่าพวกเราบอกเลยว่าเป็นเกมที่ยากแน่เพราะนี่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเกมยุโรปและลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์กลุ่มมาดังนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีความมั่นใจมากเหมือนกันผมเชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ ตามประวัติศาสตร์แล้วนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยปารีสเคยปะทะลิเวอร์พูลมา 2 ครั้งเท่านั้นซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อปี 2018 รอบแบ่งกลุ่มซึ่งต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันในถิ่นของตัวเองลิเวอร์พูลชนะที่แอนฟิลด์ 3-2 ส่วนปารีสไปตบลิเวอร์พูล 2-1 ที่ปาร์คเดอะแพรงแต่หากเอาแค่ปาร์คเดอะแพรงและทุกรายการของยูฟ่าก็ต้องบอกว่าสถิติปารีสเหนือกว่าครับรวมไปถึงความมั่นใจของทีมปารีสที่เคยเปิดบ้านเอาชนะทีมจากอังกฤษได้แล้วอย่างเรือใบสีฟ้าทำให้พวกเขานะครับมีผลงานการเปิดบ้านเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกดูดีมากมีผลงานสถิติชนะ 6 นัดเสมอ 5 แพ้ไปแค่ 4 เท่านั้น ส่วนผลงานของปารีสในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ครับถึงแม้จะไม่ติด 8 อันดับแรกแต่ผลงานของพวกเขาไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยมีแพ้ในบ้านตัวเองก็แค่นัดเดียวคือแพ้ต่อตราหมีไป1-2 แต่โดนยิงแซงในช่วงนาทีที่ 93 ดังนั้นเชื่อว่านี่จะเป็นงานยากสำหรับชาวหงแดงแน่นอนเพราะว่าการเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับมันเป็นกระดูกชิ้นโตที่อาจจะไปติดคอก็ได้นะเนี่ย HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์